นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เทียนคาถาในนั้นน่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
เทียนคาถาในในกระเป๋ง
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติสาวะเลคะเหตวาตะโตจุธามัทธรัญโย อัครมเหสยาคเพนิพพัตตีติณบัดนี้อาตมาภาพจะได้รับประทานวิสัชนาพระธรรมเทศนาในเวสสันดรชาดกหิมพานต์กัณฑ์ที่สอง สืบอนุสนธิเทศนาต่อไป เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญา ของพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ดำเนินตามความกระแสวาระพระบาลีดังต่อไปนี้ อิติสาวเลขเหตวา ปางเมื่อพระนางผุสดีเทพกัญญาน้อมรับพระพรสิบประการจากท้าวมัคควานดังนั้นแล้ว พระนาง ก็จุติจากดาวดึงสวรรค์ ทรงถือปฏิสนธิในพระครรภ์แห่งพระอัครมเหสีของพระเจ้ามัทราช ครั้นถ้วนกำหนดทศมาสก็ประสูติจากพระครรภ์มีพระชวีวันปานประหนึ่งว่า ประพรมด้วยจุลแก่นแห่งจันทร์เพราะเหตุนั้นพระประยุรญาต จึงขนานนามพระนามว่าผุสดี โสรสวัสสกาเล เมื่อพระนางมีพระชนมายุสิบหกปีก็มีพระรูปอันปรากฏงดงามหนักหนา สีวีมหาราชา เมื่อพระเจ้าศิวิราชในกรุงเชตุดรทรงทราบกิตติศัพท์ ท้าวเธอจึงจัดแจงอาวหะมงคลให้เชิญเสด็จมาสู่กรุงเชตุดรทรงอภิเษกให้เป็นเอกอัครมเหสีของสัญชัยราชกุมาร ทรงเสวยลมชมสมบัติร่วมกันอยู่เป็นสุขสำราญมา อัฏฐสโกเทวราชาครั้งนั้นท้าวสักกะเทวราชเมื่อทรงอาวัชนาการลำพึงไปก็ทรงทราบว่า พระพรทั้งสิบประการนั้นที่เราได้ประทานแก่พระนางผุสดีได้สำเร็จสมประสงค์ไปแล้วเก้าประการแต่ยังพระพรคำลบสิบคือ การได้บุตรผู้ประเสริฐนั้นยังไม่ได้สำเร็จแก่พระนางครั้นพระองค์ทรงพิจารณาไป ก็ทอดพระเนตรเห็นพระมหาสัตว์เจ้า ผู้เป็นเทวบุตรเสวยทิพยสมบัติณดาวดึงส์พิภพนั้นมีพระชนมายุครบถ้วนจวนจะจุติดูแล้ว ท้าวเธอจึงเสด็จไปอาราธนาหน่อพระบรมศาสดาก็ทรงรับคำอัญเชิญแล้วทรงเสด็จจุติลงมาถือปฏิสนธิในพระครรภ์ของพระนางผุสดี พร้อมด้วยเทพบุตรอีกหกหมื่นซึ่งได้มาปฏิสนธิในครรภ์ของภริยาอมาตย์ในกรุงเชตุดรนคร เมื่อพระมหาสัตว์เจ้าได้ลงมาถือปฏิสนธิในครรภ์แล้ว พระนางผุสดีก็บังเกิด โทหรินีแพ้ท้อง ทรงปรารถนาจะสร้างโรงทานหกแห่งขึ้นในพระนคร แล้วจะได้ทรงบริจาคทรัพย์ให้เป็นทาน แก่คนกำพร้าอนาถายาจกวณิพก วันละหนึ่งแสน ทั้งนี้จัดได้ว่าเป็นกุศลนิมิตอันดีงาม ตังสุตวาสัญชโย เมื่อพระเจ้ากรุงสนชัยได้ทรงสดับดังนั้น ก็ทรงอนุญาตตามที่พระนางเธอทรงปรารถนา แล้วจึงตรัสถามโหราพฤกษาจารย์ทั้งหลายถึงนิมิตอันนี้ โหราทั้งหลายก็กราบทูลว่าเป็นนิมิตอันดี สัตว์ซึ่งสือปฏิสนธิในครรภ์ของพระนางนี้เป็นสัตว์พิเศษ ทรงบำเพ็ญทานบารมี ครั้นท้าวเธอได้ทรงสดับดังนั้น ก็ทรงยินดีเป็นล้นพ้น เมื่อทรงครรภ์ถ้วนกำหนดทศมาสแล้ว วันจะประสูตินั้น บังเอิญให้พระนางผุสดีพระราชมารดา ทรงปรารถนาจะเสด็จเลียบพระนคร พระเจ้ากรุงสนชัย จึงตรัสแต่งให้พระนครนั้น มีวิจิตรบรรจงด้วยประการต่างๆ แล้วเชิญพระนางขึ้นสู่มงคลราชรถ แวดล้อมด้วยยศบริวาร คมนาการปฐิน คมนาการปทักษิณเลียบพระนคร เวสวิทยามัชเช ครั้นเสด็จถึงนคร ถนนแห่งพ่อค้านั้น ลมกัมมัชวาทก็พัดลันจวนป่วนปั่นในพระอุทร ชาวพนักงานทั้งหลาย จึงตกแต่งที่ประสูติถวาย พระนางก็ประสูติพระราชโอรสขณะนั้น พอประสูติแล้วพระมหาสัตว์เจ้าก็มีพระกายบริสุทธิ์ปราศจากมลทิน และทรงแบพระหัตถ์ทูลพระมารดาว่า ข้าพระองค์ปรารถนาจะทูลขอทรัพย์บำเพ็ญทาน ยอดพระเยาวมานผุสดี ก็ทรงประทานถุงทรัพย์พันหนึ่ง ตามพระทัยพระราชโอรสปรารถนา การที่พระมหาสัตว์เจ้าประสูติมา ก็ตรัสเจรจาได้เป็นอัศจรรย์มีอยู่สามชาติเท่านั้น คือ ครั้งเมื่อเสวยพระชาติเป็นพระมโหสถชาติหนึ่ง ครั้งเมื่อเสวยพระชาติเป็นพระเวสสันดรในชาตินี้ชาติหนึ่ง และเมื่อเสวยพระชาติเป็นสิทธัตถราชกุมารในปัจฉิมชาติที่สุดนั้นชาติหนึ่ง นามคหนทิวเส ในวันขนานพระนามพระมหาสัตว์เจ้านั้น พระปุญญาติทั้งหลาย ขนานพระนามว่าเวสสันดร เพราะทรงประสูติณเวสวิถี คือถนนแห่งพ่อค้าด้วยประการฉนี้ ชาติ ทิวเส ในวันที่พระโพธิสัตว์เจ้าประสูตินั้น เอกากะเรนุกา ได้มีนางช้างเผือกหนึ่งสัญจรมาในอากาศ ได้นำเอาช้างเผือกผู้มาไว้ในโรงช้าง แล้วอันตรธานหายไป เพราะเหตุ ที่ช้างนั้นเกิดมาเป็นทานปัจจัย พระโพธิสัตว์เจ้า จึงขนานนามว่าปัจจัยนาคด้วยประการฉะนี้ ราชาจตุสัทถีทาติโยทาเปสิ ครั้งนั้น พระเจ้าสัญชัย พระราชบิดาก็ประทานนางงามหกสิบสี่นาง ให้มีหน้าที่บำรุงรักษาพระโพธิสัตว์เจ้า และได้พระราชทานนางนมอีกหกหมื่นนาง แก่สหชาติกุมารหกหมื่นคน เมื่อหน่อพระทศพล ทรงเจริญวัยได้ห้าถึงหกขวบ ก็ทรงบริจาคสร้อยสังวาลให้เป็นทาน แก่นางนมถึงเก้านาง คิดเป็นราคาถึงเก้าแสน เมื่อพระองค์ทรงพระเจริญได้แปดพรรษา ก็ทรงรำพึงว่า ทานที่เราบำเพ็ญมาแล้ว เป็นพาหิระทานภายนอก และถ้าจะมียาจกวณิพกผู้ใด มาขอเลือดเนื้อในกายของเรา เราก็จะให้เป็นอัชตติกทานภายใน โดยปราศจากความเสียหาย เมื่อพระโพธิสัตว์เจ้า ทรงรำพึงถึงการบำเพ็ญอัชตติกทานด้วยประการฉนี้ มหาปฐพีอันหนาแน่นได้สองแสนสี่หมื่นโยชน์ ก็กัมปนาทหวาดหวั่นไหวเป็นมหัศจรรย์ เทวดาในแดนชกามาพจรสวรรค์ ต่างก็ซ้องสาธุการสรรเสริญทานบารมีท่วนทั่วกัน โสละสวัสสิกกาเล ปางเมื่อ พระบรมโพธิสัตว์เจ้ามีพระชนมายุครบสิบหกพรรษา ก็ทรงศึกษาศิลปศาสตร์ทั้งปวง จนจบไตรเพทตามราชประเพณี สมเด็จพระราชบิดาใคร่ทรง ให้อภิเษกครอบครองราชสมบัติ จึงทูลขอนางกษัตริย์ทรงพระนามว่ามัตสี ผู้เป็นราชธิดาของพระเจ้าลุงในกรุงมัทราช มาอภิเษกให้เป็นเอก เอกอัครมเหสี แล้วทรงมอบเวรราชสมบัติให้ครอบครอง ครั้นจำเนียนการมานมา นางพญามัตสี ก็ประสูติ <coughs> พระราชโอรสพระองค์หนึ่ง พระปุญญาติทั้งหลาย ขนานพระนามถวายว่าชาลีราชกุมาร เพราะพระปริยญาติทั้งหลายได้รองรับด้วยข่ายทอง และต่อมา ก็ประสูติพระราชธิดาอีกพระองค์หนึ่ง ซึ่งพระประยุญญาติทั้งหลาย ขนานพระนามถวายว่ากันหา ราชกุมารี เพราะเหตุที่พระประยุรญาติทั้งหลายรองรับด้วยหนังหมี และพระบรมโพธิสัตว์เจ้านั้น เสด็จไปบริจาคทานอย่างลงทานเดือนละหกครั้งมิได้ขาดเป็นอาจินตลอดมา ตถากลิงครัตเถ ในการครั้งนั้น ในแคว้นกลิงคราช เกิดวิปริตผิดประหลาดฝนแล้งเกิดข้าวยากหมากแพงทุพพิกภัย ประชาชนทั้งหลายจึงพากันเข้าไปสู่ท้องพระโรงร้องประกาศให้พระเจ้ากลิงคราชช่วยแก้ไข พระเจ้ากลิงคราชก็ทรงสมาทานอุโบสถแต่ก็ไม่อาจ จะยังฝนให้ตกได้ จึงปรึกษากับเสนาอมาตย์ทั้งหลายว่า จะทำไฉนดีฝนจึงจะตก อมาตย์ผู้หนึ่งจึงกราบทูลว่า เวสันตโรราชา สมเด็จพระเวสสันดรบรมกษัตริย์ผู้เสวยราชสมบัติในกรุงพิชัยเชตุดร พระองค์มีบวรคชสารเผือกผู้อันวิเศษ ซึ่งเมื่อไปถึงในสถานที่ใด ฝนก็ตกในสถานที่นั้นๆ ขอพระองค์จงส่งพราหมณ์ผู้ฉลาดไปขอช้างนั้นมาเถิดณกาลบัดนี้ ฝนจะได้ตกลงมาในแว่นแคว้นของเราตามปรารถนา ตังสุตวา เมื่อพระเจ้ากลิงคราชได้ทรงสดับดังนั้นจึงคิดเลือกพราหมณ์ผู้ฉลาดได้แปดคนมีรามพราหมณ์เป็นต้นส่งไป พราหมณ์ทั้งแปดนั้นก็ออกจากพระนคร รอนแรมมาโดยลำดับจนตราบเท่าถึงกรุงเชตุดร แล้วพากันไปสู่โรงทานบริโภคอาหารเสร็จแล้ว ก็ทำกายให้เกือกกลั้วด้วยฝุ่นธุลียับยั้งคอยหน่อพระชินสีอยู่ณประตูด้านปัจฉิมทิศแห่งพระนคร พอประจวบกับเวลาที่พระเวสสันดรทรงช้าง ปัจจัยนาคมาสู่โรงทานพราหมณ์ทั้งแปดก็ถวายนมัสการกราบทูลถวายพระพรชัย แล้วก็ทูลขอพระราชทานพระยาคชสารทรงตัวประเสริฐเพื่อนำไปสู่ราชธานีของตน ตังสุตวามหาสัตโต เมื่อพระเวสสันดรผู้มหาสัตว์เจ้า ได้ทรงสดับดังนั้นก็ทรงปรีดาปราโมทย์ที่จะบำเพ็ญทาน พระองค์เสด็จนั่งอยู่เหนือพระคชสารตัวประเสริฐ แล้วออกพระโอษฐ์ตรัสกับพราหมณ์ทั้งแปดว่า ดูก่อนพราหมณ์ทั้งหลาย เจ้าขอช้างตัวประเสริฐอันเป็นพระราชพาหนะที่ฝึกหัดดี เราจะให้แก่ท่านตามที่ขอ เรามิได้หวาดหวั่นในการบำเพ็ญทานนี้ ครั้นพระมหาสัตว์เจ้าตรัสฉะนี้แล้วก็เสด็จลงจากคอช้างตัวประเสริฐทรงกระทำประทักษิณสามครั้ง ตรวจดูเครื่องคชาภรณ์ ครั้นเห็น ทรงครบถ้วนแล้ว พระกรข้างหนึ่งก็ทรงหยิบคันธีทองอันเต็มไปด้วยน้ำหอม พระกรอีกข้างหนึ่งก็ทรงจับงวงพญาช้างวางเหนือมือพราหมณ์ แล้วทรงหลั่งสุคนธวารีเป็นทาน พิธีแสดงการพระราชทานช้างแก่พราหมณ์ ด้วยเดชบารมีอันนี้มหาปฐพีก็กัมปนาทหวาดหวั่นไหวตลอดถึงพรหมโลกเป็นอัศจรรย์ด้วยประการฉะนี้ เตพรหมนา ฝ่ายพราหมณ์ทั้งแปดนายเมื่อได้รับพระราชทานช้างแล้วก็พากันขึ้นหลังขับออกไปจากพระนคร ชาวพระนครเชตุดรทั้งหลายเมื่อเห็นดังนั้น เทพยาเจ้าก็เข้าดลใจให้โกรธกริ้วพระโพธิสัตว์เจ้ายิ่งนัก ต่างก็ชวนกันไปประชุมที่หน้าพระลานโฆษณาการกล่าวโทษพระมหาสัตว์เจ้าในการที่พระราชทานช้างคู่พระนครไปเป็นทาน ครั้นพระเจ้ากรุงสญชัยได้รับสาร ก็ตรัสตอบกับชาวพระนครว่า แม้ลูกเราจะทำผิดประการใดที่จะให้ลงโทษประหารผลาญชีวิตลูกเราด้วยศาสตราวุธนั้นไม่ได้ ชาวนครทั้งหลายจึงกราบทูลมิได้มีความประสงค์จะให้ประหาร ขอแต่ให้บัพพาชนียกรรมขับไล่เสียจากพระนครไปก็เป็นการเพียงพอแล้ว สมเด็จพระเจ้ากรุงสญชัยจึงตรัสว่า เพียงเท่านี้ก็มิอาจขัดอัธยาศัยแต่เราขอยับยั้งไว้สักราตรีหนึ่งก่อน ครั้นตรัสฉะนี้แล้วจึงตรัสสั่งให้นายนักการผู้หนึ่ง ให้ไปแจ้งข่าวแก่พระเวสสันดร นายนักการนั้นก็รีบร้อนไปกราบทูลให้พระมหาสัตว์เจ้าทรงทราบทุกประการ ตังสุตวามหาสัตโต เมื่อพระมหาสัตว์เจ้าทรงทราบก็กลับบังเกิดความโสมนัสยินดี จึงมีเวจจึงมีวาจาตรัสตอบนายนักการเป็นบาทพระคาถาว่า ดูก่อนนายนักการอย่าว่าแต่การให้เงินทองแก้วมรกต แก้วไพฑูรย์และแก้วมณี ซึ่งเป็นทรัพย์ภายนอกเลย แม้มีคู่แม้มีผู้มาขอดวงหทัย และนายนาทั้งสองของเรา เราก็ยินดีที่จะบริจาคให้ หรือแม้มียาจกมาขอพาหาทั้งซ้ายขวาเราก็จะบริจาคให้ไม่ท้อถอย ใจของเรานี้ยินดีในการบำเพ็ญทาน ชาวพระนครทั้งหลายจะขับไล่เราจะฆ่าเรา หรือจะสับฟันร่างกายเราให้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยออกเป็นเจ็ดท่อนก็ตาม เราก็มิได้หวาดหวั่นไหวใจของเรานั้นยังไม่คิดงดเว้นจากการบริจาคทานด้วยประการฉะนี้ ตังสุตวากัตตา ฝ่ายในนักการครั้งได้ฟังดังนั้น ด้วยเหตุเทพยเจ้าดลใจ จึงกราบทูลว่า เทวะขอเดชะ ชาวนครทั้งหลาย ให้กราบทูลพระองค์ว่า กษัตริย์แต่โบราณเมื่อต้องปัพพาชนียกรรมแล้ว ย่อมเสด็จไปทรงผนวดอยู่ณเขาวงกต ขอเชิญพระองค์เสด็จสู่เขาวงกต แล้วทรงบรรพชาบำเพ็ญพรตอยู่ณสถานที่นั้นเถิดพระพุทธเจ้าข้า ตังสุตวามหาสตโต เมื่อมหาสัตว์เจ้าได้ทรงสดับดังนั้น ก็ทรงรับคำนายนักการว่าสาธุ แล้วจึงตรัสว่าเราจะไปตามความปรารถนาของชาวพระนคร แต่เราขอผัดผ่อนสักสามวัน พอได้ให้ทานสมใจเสียก่อน ขอท่านจงไปกราบทูลพระราชบิดาดังนี้เถิด ครั้นส่งนายนักการกลับไปแล้ว ก็รับสั่งให้พนักงานเตรียมสัตตสดกมหาทาน คือทายทานเจ็ดอย่าง อย่างละเจ็ดร้อย อันได้แก่ช้างเจ็ดร้อย ม้าเจ็ดร้อย รถเจ็ดร้อย หญิงอันประดับแล้วเจ็ดร้อย แม่โคนมเจ็ดร้อย ทาสีเจ็ดร้อย ทาสเจ็ดร้อยเหล่านี้ ได้ความว่าสัตตสดกมหาทาน อัฏฐมหาสัตโต ครั้นมหาสัตว์เจ้าตรัสสั่งให้เตรียมสัตตสดกมหาทานดังนั้นแล้ว พระองค์จึงเสด็จไปสู่ปางปราสาทแห่งนางมัทรี เสด็จสถิตเหนือบัลลังก์แท่นบรรทม แล้วจึงตรัสว่า ภัทเทดูกรมัทรี ผู้มีภักดิ์อันเจริญ ยังกินจิทนัง ทรัพย์สมบัติสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เจ้ามีอยู่ เจ้าจงรีบจัดแจงฝังไว้เสียให้เป็นแก่นสาร พระนางเยาวมานทรงฉงนพระทัยจึงทูลถามว่าจะฝังไว้ในสถานที่ใด จึงจะเป็นแก่นสารพระพุทธเจ้าข้า ศีลวันเตสุทัชเชสิทานัง จึงตรัสตอบว่า ที่ว่าให้ฝังเป็นแก่นสารนั้น คือจงบำเพ็ญทานในสมณพราหมณาจารย์ผู้มีศีล ซึ่งเป็นอนุคามินี ติดตามตนไปในสัมปรายภพภายภาคหน้า และเมื่อประทานพระโอวาทให้ยิ่งขึ้นไปจึงตรัสว่า ดูก่อนเจ้ามัทรี ต่อแต่นี้ไป เจ้าจงกรุณารักใคร่เลี้ยงดูเจ้าชาลีแม่กัณหา ลูกยาไว้ให้จงดี และจงมันปฏิบัติบำรุงพ่อผัวและแม่ผัว อันหนึ่ง เมื่อเจ้าได้ผู้ใดเป็นสามี เจ้าจงภักดีเคารพต่อผู้นั้น เจ้าจงแสวงหาสามีใหม่ อย่าได้เศร้าสลดรันทดใจ เพราะพลัดพรากจากเราไป เจ้าจงอยู่ให้สำราญใจเถิด อัฏฐนางมัทรีลำดับนั้น สมเด็จพระนางเจ้ามัทรียิ่งทวีความรู้สึกฉงนพระทัยนัก จึงทูลถามพระภัสดาว่า เหตุใดพระองค์จึงตรัสดังนี้ หน่อพระชินสีจึงตรัสตอบว่า ดูก่อนเจ้ามัทรี ชาวพระนครทั้งหลาย เขาพากันขับไล่พี่จากพาลา ด้วยโกรธที่พี่ให้ทานช้างเป็นทาน พี่ขอผัดเขาไว้พอได้ ให้ทานเสียก่อน แล้วพี่จะขอลาเข้าป่าไปสู่ตามยถากรรม ครั้นพระนางเจ้ามัทรีได้ทรงสดับดังนั้น จึงกราบทูลว่า เทวะ ข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐ พระองค์ตรัสดังนี้หาชอบไม่ ข้าพระบาทมัทรีจะขอติดตามไปด้วยกับพระองค์ ถึงแม้จะตายไปในกลางป่า ก็เห็นว่าประเสริฐกว่าอยู่ ถ้าพระองค์ มิทรงอนุญาตให้มัทรีไปด้วยแล้ว มัทรีก็จะก่อไฟแล้วกระโดดเข้าไปตายเสียในท่ามกลางกองเพลิงนั้น ข้าพระบาทมิขออยู่จะสู้ติดตามพระองค์ไปจนได้ ขอได้โปรดเถิดพระพุทธเจ้าข้า เอวังวัตตา เมื่อพระนางมัทรีทูลพิไรลำพันขอพระภัสดาตามไปดังนี้แล้ว พระนางก็ทูลพรรณนาป่าหิมพานต์ทูลพรรณนาถึงความสนุกสนานร่าเริง ซึ่งบังเกิดมีโดยธรรมชาติในป่าหิมพานต์นั้นโดยพิสดารถวายพระสวามี ดุจดังว่าพระนางเจ้าได้เคยเสด็จไปแล้วฉะนั้น อาตมาภาพรับประทานวิสัชนาพระธรรมเทศนาในเวสสันดรชาดกหิมพานต์กัณฑ์ที่สองก็พอสมควรแก่เวลา ขอยุติเทศนาไว้เพียงเท่านี้ หิมพานต์ปัตตังนิธิตัง ประดับด้วยพระคาถา หนึ่งร้อยสามสิบสี่ พระคาถา
สาธุ